สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya แปดเก้าเก้า dd ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ สำหรับคลิป Random ในวันนี้มาในหัวข้อ ถ้าเขาต้องเสียคุณไปจริงๆ ชีวิตเขาจะเป็นเช่นไร ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกอันด้วยเถิดค่ะ High Priestess Four of Swords Page of Swords Three of Wands King of Cups Nine of Wands King of Swords Three of Pentacles Ace of Wands Seven of Wands ใต้ไพ่เป็น Empress พลังงานของคุณนะคะ มีความเป็นธาตุ ดิน มังกร พฤษภ กัน ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ธาตุลม มิถุน ตุล กุม ธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก โดดเด่น ธาตุดินและธาตุไฟ เอ่อ ตอนนี้คุณเป็นคนที่น่าจะมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้คน แล้วก็มี energy ของ เอ่อ คนที่โฟกัสเรื่องของการงานหนักมาก บางท่านนะ คุณอาจจะกำลังเริ่มต้นทำงานใหม่ หรือมีโปรเจกต์โครงการ มี plan มีแผนงานบางอย่าง ที่คุณกำลังริเริ่มก่อตั้ง คุณอาจจะเริ่มก่อตั้งบริษัท หรือมีการขยายธุรกิจขยายบริษัท หรือมีผลิตภัณฑ์ที่คุณนำสู่ตลาด แล้ว สิ่งที่อันเห็นนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานและความสำเร็จของคุณมากกว่าการที่คุณจะโฟกัสความรัก เป็นไปได้ว่าคุณน่าจะแต่งกับงาน หรือมีงานเป็นคนรัก มีงานเป็นคู่รัก คุณใช้ energy ส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน ในแง่ของความรัก คุณก็ใช้ความรักส่วนใหญ่ที่มี นั่นคือคุณรักงานมาก คุณทุ่มเทให้กับงานที่คุณทำอยู่เต็มที่ ภายนอกผู้คนอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนสวย หน้าตาดี บุคลิกดี ดูสง่างาม ดูเป็นที่ถูกอกถูกใจต้องตาต้องใจของผู้ที่พบเห็นหรือเพื่อนร่วมงานของคุณ อาจจะชื่นชมคุณถึงความเก่งกาจ ความที่คุณทำงานได้ประสบความสำเร็จ หรือมีหน้าที่การงานการเงินที่ดี เอ่อ คุณดูจะมีเสน่ห์ แต่การมีเสน่ห์ของคุณก็มีกรอบ มี comfort zone ของตัวคุณเอง คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะโฟกัสเรื่องของงานมากกว่า เก้าไม้เท้าและเก้าดาบ คุณน่าจะเคยเจ็บปวดและผิดหวังกับเรื่องของหน้า เอ่อ เรื่องของความรัก หรืออาจจะเคยพังทลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินหรือครอบครัวก็ตาม น่าจะเกิดสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจในความรัก ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ต้องการที่จะเริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้เวลาที่ผ่านมาทำงาน นะคะ ให้เวลาส่วนใหญ่ ในการทำงาน อืม โฟกัสการงาน ต้องการความสำเร็จ แล้วคุณก็น่าจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ อืม เป็น energy ของคนที่ยังกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะต้องให้ใครเข้ามาแล้วเป็น toxic เดี๋ยวเรามาดู คนที่เขาจะต้องเสียคุณไปจริงๆ ถ้าตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องหน้าที่การงาน ชีวิตเขาจะเป็นเช่นไร King of Cups Nine of Pentacles King of Wands Hangman Eight of Cups Page of Cups Queen of Swords Ace of Pentacles The Emperor High Priestess ใต้ไพ่เป็น Death Energy นะคะ เขาคนนี้มีความเป็นราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู สูงมาก แล้วก็มีความเป็นธาตุดินสูงมากเช่นกัน ธาตุดิน มังกร พฤษภ กัน อาจจะมีลัคนาหรือราศีที่เกี่ยวข้องกับธาตุไฟและธาตุดิน ธาตุลมชาวมิถุน ตุลกุม ธาตุน้ำชาวมีน กรกฎ พิจิก เป็นคนที่ทำงานเก่ง ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานในระดับสูง เขาเองอาจจะเป็นหัวหน้าเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือทำงานที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงแล้ว มีอาวุโสแล้ว ค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ในเรื่องการงานและการเงินที่มั่นคงมาก Energy ของผู้หญิงเก้าเหรียญหรือผู้ชายเก้าเหรียญคือสมบูรณ์ไปหมดนะ แวดล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดี การเงินที่ดี หน้าที่การงานที่ดี การแต่งตัว การอยู่ การกินที่ดี มองว่าตอนนี้เขาเริ่มจะคิดมาก ถ้าในอดีตคนคนนี้เคยเพิกเฉยละเลยไม่สนใจกับคุณ ไม่ใส่ใจคุณ ไม่ได้ take action ไม่ได้แสดงถึงความรู้สึกความคิดหรือความรักให้คุณ แล้วก็นิ่งเงียบใส่คุณ หรือในตอนนี้เขาเองนิ่งเงียบไปหายไปจากชีวิตคุณ ขอให้รู้ว่าเขากำลังคิดมาก กำลังใช้สติปัญญาความสามารถความฉลาดเฉลียวความเก่งกาจ คิด คิดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณ รวมถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเองที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้ ถ้าในอดีตเขาเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจคุณ ไม่ได้ support อะไรคุณเลย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเริ่มจะมีความคิดถึงคุณมากขึ้น เริ่มจะย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณและเขาก่อนหน้านี้ ตอนที่คุณยังเติมเต็มและ support ในชีวิตเขาคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ มีความเป็นผู้นำสูงมาก อืม จากเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ คอยเป็นฝ่ายไล่ตามวิ่งตามเขา take action ในความรัก เป็นฝ่ายที่พยายามทำทุกอย่างให้ Emperor คนเนี้ยเขามีความสุขและเขารับรู้ว่าคุณรักเขา คุณตั้งใจที่จะอยู่ในชีวิตของเขา แต่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีพื้นที่ มีโลกส่วนตัว มี comfort zone ของตัวคุณเองบ้าง แล้วคุณก็ต้องการที่จะอยู่เงียบๆ คุณเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความน่ารักสดใส มีความสวย มีความเป็นเด็ก แล้วก็มีความเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในตัวเอง เป็นคนที่สามารถจะมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองได้ บางคนคุณก็อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นหัวหน้างาน แต่คุณอาจจะไม่ได้ success ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากเท่ากับเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้อันมองว่าคุณเริ่มจะอยากอยู่นิ่งเก็บตัว แล้วก็หวงแหนพื้นที่ความเป็นตัวของคุณมาก แล้วคุณก็แสดงออกในเชิงประจักษ์สัญลักษณ์ว่าคุณต้องการจะจบยุติความรักกับเขาหรือเธอคนนี้ โดยที่คุณนิ่งเงียบ นิ่งเงียบในความรัก คุณอาจจะตัดจบจากเขาหรือเธอคนนี้ คุณอาจจะไม่ได้คิดว่า คุณอยากได้ความรัก อยากให้เขาหยิบยื่นความรักให้คุณ เป็นคนเดียวที่จะอยู่ในชีวิตของเขาหรือเธออีกแล้ว คุณเหมือนกับคุณไม่ได้หมด ไม่ได้หมด เอ่อ ความรู้สึกรัก แต่คุณเริ่มจะหมด passion หมดซึ่งความรู้สึก คล้ายๆกับคนที่ชินชา ชินชาและเย็นชากับการที่ต้องเป็นฝ่าย take action ในความรักแต่ฝ่ายเดียว เป็นฝ่ายที่ต้องรักษาสมดุลรักษาคนรักรักษาคู่รักรักษาเขาคนนี้ไว้ ตลอดมาคุณทำทุกอย่าง เพื่อที่จะมีเขาหรือเธอคนนี้หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมองกลับมาที่คุณแล้วก็เห็นสิ่งที่คุณพยายามทำในความรักครั้งนี้ที่มีต่อเขา แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณได้รับก็คือการไม่เปิดโอกาสให้คุณได้ไปต่อในความรัก การที่เขาตั้งดาบใส่คุณ ปล่อยให้คุณได้อยู่ในโลกของคุณเพียงลำพัง คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณคิดเองเออเองจินตนาเองจินตนาการเองแล้วคุณก็เจ็บเอง ปราศจากเขาหรือเธอคนนี้ ปราศจากการดูแลเอาใจใส่การติดต่อการ support คุณก็เลยรู้สึกเจ็บมาก ยิ่งนานวันคุณยิ่งเจ็บปวด ยิ่งนานวันเขายิ่งมีคำพูดถากถางตำหนิติเตียนใส่คุณ จนตอนนี้คุณอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณแล้ว คุณอยากออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเองสักทีแล้วแม้ว่าคุณจะเจ็บปวด แต่คุณก็หาทางที่จะหลุดพ้นไปจากความเจ็บปวดนี้โดยที่คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเอง ขอเลือกทางเดินใหม่ ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาหรือตรงกลางก็ตามคุณขอเลือก โดยการที่คุณเริ่มไปทำงาน เริ่มไปทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้นในทุกมิติ แล้วคุณก็ตั้งดาบใส่เขา ตั้งดาบตั้งกำแพงทุกอย่างชัดเจน ว่าคุณ เริ่มจะปล่อยวางแล้ว ในความรักที่มีต่อเขา เหมือนกับคุณ คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วค่ะ คุณไม่ได้โหยหาไม่ได้ไล่ตามไม่ได้วิ่งตามเขาอีกแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าคุณตัดสินใจไปจากชีวิตเขาจริงๆแล้วความรู้สึกเขาจะเป็นยังไงเขาจะทำยังไงต่อไป Seven of Pentacles Ten of Swords สิบดาบ ใบนี้อยากออกมานะคะ The Moon เมื่อกี้อันอาจจะชนกล้องนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ Two of Cups Six of Wands Empress The Fool King of Wands Knight of Swords Eight of Swords The Lover ทันทีที่คุณคิดได้ ว่าคุณเจ็บปวดมามากพอแล้ว คุณขอกลับมารักตัวเอง ทำตัวเองให้เป็น Empress มีความสุขในสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณได้รับ คุณยอมรับสถานการณ์ทุกอย่าง คุณโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานหนักมาก และคุณก็โฟกัสตัวเองหนักมากเช่นกัน เมื่อคุณถอย เมื่อคุณยอม ที่จะปล่อย ไม่ยื้อ ไม่รั้ง ไม่วิ่งไล่ตามเขา กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง เขากลับเริ่มรู้สึกว่า การที่เขามุ่งเน้นการทำงาน สร้างเงินสร้างรายได้ ตอนนี้เขารู้สึก เหมือนกับอยู่ในสภาวะของคนที่เจ็บปวดมาก ถูกดาบสิบเล่มปัก ไปต่อกับชีวิตไม่ได้ อารมณ์มันคละคลุ้งขุ่นมัว วุ่นวายใจสับสน เริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดขั้นสุดละ เขาจากเดิมที่ไม่คิดว่าตัวเองจะรู้สึกอะไรมากมาย รู้สึกเจ็บปวดสูญเสียได้มากขนาดนี้ เพราะว่าคุณยังอยู่ในชีวิตเขาอย่างไรเล่า เขายังคิดว่าคุณไม่น่าจะไปไหนจากเขาได้ เพราะว่าคุณรักเขามาก คุณคิดว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณ หรือคู่ที่มาจากอดีตชาติของคุณ คิดว่าการเป็นครอบครัว คุณต้องการให้เขามาเป็นครอบครัวของคุณ และคุณจะไปไหนจะหนีจากชีวิตเขาไปไหนไม่ได้ เขาคิดว่าคุณเคยเป็นอย่างไร คุณเคยทำอย่างไร ปฏิบัติอย่างไรกับเขา คุณก็จะ support เช่นนั้น เหมือนเดิมที่เคยเคยมา แต่วันนี้ energy คุณเปลี่ยนไป คุณดูมีความสุขขึ้น ดูมีออร่าของความสวย ความเปล่งปลั่ง ดูคุณมีน้ำมีนวลแต่งตัวดีขึ้น ดูคุณเอ่อมีความสุข ดูคุณมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้น แล้วดูคุณจะไม่ได้สนไม่ได้แคร์อะไรกับเขา ความเจ็บปวดที่คุณเคยแสดงออกความรู้สึกห่วงใยการ support ต่างๆมันหายไปแล้ว คุณจึงรู้สึก ว่าคุณ คงปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปอย่างที่มันจะต้องเป็นไป ถึงแม้คุณจะรักเขามาก แต่คุณก็เข้าใจบริบท จะเป็นไปได้อย่างไร ถ้าเกิดจะต้องรักเขาหรือเธอคนนี้เพียงข้างเดียว เพียงฝ่ายเดียว มันคงจะไม่สมหวัง แน่ๆแล้ว คุณก็ตัดใจยอมรับความเป็นจริง ส่วนเขา กลับรู้สึกว่าคุณคือคู่แท้ คู่ชีวิตของเขา เขากลับรู้สึกขาดหายไป กลับมองมาที่คุณในวันที่ไม่มีคุณอยู่แล้ว ในวันที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง และมูฟหายไปจากชีวิตเขา เจ็บปวด รวดร้าวไม่สบายใจขุ่นมัว อยากจะกลับเข้ามาเป็นคนรักเป็นครอบครัวกับคุณอีก อยากขอมาเริ่มต้นได้ไหม เมื่อวันนี้คุณเป็นผู้หญิงเก้าเหรียญ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว คุณมีอะไรอะไรที่คู่ควรและเหมาะสมกับเขาหรือเธอคนนี้แล้ว คนเย็นชาอย่างเขา คนที่นิ่งเงียบไม่สนไม่แคร์ โนสนโนแคร์อย่างเขา คนที่เก่งกาจไปซะทุกเรื่อง อยากกลับมาขอโอกาส กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เขามองว่าคุณสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณแล้ว โฟกัสแต่เรื่องหน้าที่การงาน ตอนนี้เขาเจ็บปวดเป็นสามดาบซะเอง อยากขอโอกาสกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณลืมเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้บั่นทอนหัวใจคุณได้ไหมนะคะ นะ เหมือนคุณก็โฟกัสเรื่องงาน คุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตด้วยการโฟกัสงานแล้วคุณนิ่งเงียบหายไป เขากลัวว่าคุณจะไปเริ่มต้นความรักใหม่กับใคร ที่อาจจะเด่นดังหรือศักยภาพน้อยกว่าเขา เขากลัวคุณจะไปตกหลุมรักใคร เอาความรักที่คุณเคยมั่นคงชัดเจนกับเขาไปให้คนอื่น เขาไม่ต้องการแบบนั้น เหมือนเขากักกักกลัวกลัวกล้ากล้าหวงก้างหรือเปล่าคะ แต่ดูคุณก็ปิดกั้นนะ คุณก็ยังไม่ได้ให้ใครเข้ามาในชีวิต คุณอยากให้ตัวเองได้รับความยุติธรรมก่อน คุณอยากรักตัวเองก่อน คุณอยากเต็มที่กับชีวิตของคุณก่อนนะคะ นะ และคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ตอนนี้นะ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ฟังไว้ เอ่อ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ